ตำรวจ
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องหนูนาค่ะ
มามามา
หนูนาพาไปดูนะคะ
ของมาดูของเร็วเร็ว
มาดูของน้องเปรี้ยวเร็วๆมาดูของน้องเปรี้ยวมาถึงแล้วลูกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปเที่ยวที่ไหนน่ะเนอะ
วิ่ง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  เดี๋ยวให้นินน้อยดีกว่า
ไปเที่ยวที่ไหนมา เร็วๆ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 เดี๋ยวดินน้อยได้นะมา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 
ให้นินน้อยดีกว่าน้องเปรี้ยวไม่สนใจ เอาให้นินน้อยเอาให้นินน้อยดีกว่าเร็ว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 มาดูมาดูมาดู
มา มาแล้วของมาของมาลูกโอ้ยตามมาแล้ววันเมื่อวานมาแต่เทปใช่ไหมของแม่หมวยจังแม่หมวยญี่ปุ่นนั่นแหละที่ส่งเทปมา
อ่ะมาดูมาดูของหนูอะไรมาเนี่ยเร็ว
อืม มาดูกันดีกว่าว่ากระสอบใหญ่มากเลย
ใช่
กระสอบใหญ่มากเลยน้องเปรี้ยวเอ้ยแม่หนูนารับไว้เมื่อกี้นี่ลูก
อืม ทำหน้างงทำหน้าย่นตลอดเวลามันเป็นยังไง
อืม ไอ้
สวัสดีครับผม
ฮะ
น้อยย่น
ที ซี Channel นะครับวันนี้
ไอ้น้อยย่น
อืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มีของมาส่งให้กับนมเปรี้ยวนะครับไม่รู้เป็นอะไรเอ่ย อ่านมเปรี้ยว อ่าไปรับของแม่ไปเปิดไปเปิดดูสิ อะไร
เดี๋ยวแม่จะพาไปเปิดนะว่ามีอะไร
แม่ไปเปิดให้ เปรี้ยวไม่สนใจ
เอาเอาเอาปะปะไปเบิ้งของกันปะสองตัวนี่
มาเปรี้ยวไปลูกไป
ไอ้นิ่นกระตื้นเหรอปะปะปะ
มามาเปรี้ยวไป
ปะไปเบิ้งของปะไปอีแม่พาเบิ้งของแล้วแล้วอุ้ย
ไปหาแม่ไปป่ะ
นี่นี่นี่ของมาของมากระสอบใหญ่มากเลยพี่เสือ ทำไมกระสอบใหญ่อย่างนี้พี่เสือนอนเลยไหม
อยากได้จังเลยอยากได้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 มันคืออะไร
แม่หมวย แม่หมวยบอกว่าเป็นที่นอน
เปรี้ยวมาแล้วเปรี้ยวมาดูแล้วเปรี้ยวมาดูแล้ว
อยากได้อยากได้อยากได้
แม่หมวยบอกจะเอามาสองที่อันอยู่แต่มันรกบ้านก็เลยบอกขออันเดียวพอนะคะ
เออดูดิไปดูดิดูดิ ดูดิ
มีที่นอนเก่าอยู่นะคะ
เปรี้ยวดูดิดูเปรี้ยวดู
อืม
อ่ะเปรี้ยวกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นมา
เปรี้ยวเปรี้ยวโดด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 แม่
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาแล้วโดดโดดขึ้นมา
ทุกครั้งต้องกระโดดขึ้นไป
เออแต่ครั้งนี้ไม่กระโดด
วันนี้ไม่สนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมันมีมันมีที่มาเมื่อวานตอนเย็นอีกน่าจะเป็นแม่เฟื่องรับไปให้
อ่ะเมื่อวานตอนเย็นก็มีอีก
จ้านี่นี่อันนี้อันนี้
ฮะ
อันนี้อันนี้ก็มาใหม่อันนี้ก็ใช่
อันนี้เป็นอะไร เป็นน้ำมันเหรอ
อันนี้ก็ใช่เหรอ
จ้าเสือน้ำมันแต่เขาคงเขาคงซื้อผิดไหมหรือว่าอันนี้ห่อเสือน้ำมันไว้
อันนี้ห่อเฉยๆอันนี้เป็นห่อมา
แล้วก็มีอีกกล่องนึง
เรารอลุ้นกันนะมีอะไรยังไงบ้าง
นี่นะคะแกะกล่องพัสดุอีกรอบนึงนะคะ แกะกล่องพัสดุอีกรอบนึงเรามาแกะกันเลยไหม
อันนี้คือที่มาเมื่อเย็นบอก
อืมแกเลย
ค่ะมาเมื่อเย็น
อืม
เมื่อวานเทปใช่ไหมของแม่หมวยเนาะ เมื่อวานเทปแล้วก็น่าเสือน้ำมันน่าจะตามมาแล้วก็มีของ มีที่นอนนี่เรามาแกะกันเลยดีกว่า แกะกันเลยเนาะพี่เสือเนาะ
แกะเลยแกะเลย
เอาพี่โตจะบังกล้องเขาเด้อ
นะไม่อังหรอก
บังให้ค่อยน้ำเจ้า เย้ยนิดน้อยเอ้ยมามามาที่นอนที่นอนพี่หมวยจะซื้อมาให้สองอยู่แต่ว่าอันเก่ามันยังดีอยู่ไง จะจะซื้อมาฝากน้องนิดน้อยด้วยที่ว่ามันมันรกบ้านเนาะ มันคับบ้านก็เลยบอกว่าขออันเดียวก็พอเพราะว่าอันเก่ายังดีอยู่ อันเก่าแม่ก็ซักให้รอบหนึ่งแล้วว้าวในกล่องนะคะ อุ้ย อะไรนี่ อุ้ย
อ้าว
อุ้ย เฮ้ย
กระดูก
กระดูกเทียมเหรอเสือไป
กระดูกปลอมป่ะ
<laughs> ใหญ่มาก อุ้ยกระดูกวัวเหรอ
กระดูกปลอมหรือกระดูกแท้
กระดูกวัว
มันกระดูกจริง
กระดูกแท้กระดูกแท้
ของจริงเหรอ
ของจริง
อืม
ของจริงหรือของปลอม
ของแท้ ของแท้
ของจริง
ของปลอม
ของแท้ไม่เห็นนะมีเนื้อติดอยู่นะ
ของจริงเหรอ
ของจริง
เออ
เอ้า
นี่มันเป็นอาหารของคนนะไม่ใช่ของหมา
เอามันมีไก่ด้วยปีกไก่ หรือยังไงจริงๆเหรอ
มันเป็นของจริงไม่ใช่เหรอ
ตุ้มตาม
มาอ่านดิ
ตุ้มตามตุ้มตามถูกขัง
โปรดรักษา
ตุ้มตามถูกเมียขังอ่ะ
ของแช่แข็ง หากยังไม่ใช้ เมื่อเปิดใช้แล้ว วางจาก
ตุ้มตามมาเนี่ยตามมาถ่ายไหม
อะไรเนี่ย
มันคือของ
คืออะไรอ่ะ
Easy Easy Bar
ของของคนหรือของสุนัข
ก็
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่
ก็จ่าหน้าซองเป็น น้องหมาน้องเปรี้ยวไง
อ้าวเหรอ
เออของไอ้เปรี้ยว
เออ จ่าหน้าซองเป็นน้องหมาน้องเปรี้ยว
แล้วของไอ้เปรี้ยวคนกินไม่ได้คนชิด
คนกินไม่ได้
อืม
แล้วนี่คือกระดูกอ่ะ กระดูกอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
กระดูก
เอาไว้ให้มันหะเอาไว้ให้มันแห้ง
สะโพกวัว สะโพกวัวหรือเปล่า
เหรอ
เอาเอาไปย่างลนแล้วให้มันกิน
กระดูกเทียมไหม
เอาเหรอจริงเหรออันนี้คือชัวร์ใช่ไหมตูมตาม
เอาให้หมากิน อ้าวลุงพลมาพอดีเลย
ไม่รู้นะมันคืออะไรนะฮะ
ลุงมาพอดีอันนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะแต่มันเหมือนของจริงมากเลยนะคะมันนุ่มเนาะมันเป็นเนื้อจริง
ครับ อันนี้มันสุกแล้วนี่
อันเนื้อย่าง
เอออันนี้คือย่างสุกแล้ว
เนื้อไว้ย่างเหรอ โอ้ย่างให้เหมือนให้
ให้พี่ดูนาลองกินดูเหอะแต่เสือไปกินเนื้อเสือไม่ได้ชิม
ย่าง อันนี้ก็คือ ให้ให้มันแทะได้
พี่หนูนาลองชิมดู
อันนี้คือเราต้องไปแช่แข็งไว้แล้วก็มาลมควัน
อืม อ่าเพราะอันนี้ยังไม่สุก
ปิ้ง ให้มันแทะยังไม่สุก
อ่า แต่อันที่สุกแล้วพี่หนูนาลองชิมดูหน่อย
ต้องต้องไปถามน้องหมวยในไลน์เนาะต้องไลน์ไปถามน้องหมวยว่ามันคืออะไรเนาะ เอาจริงๆนะเนี่ยงงจริงๆเลยเนาะ กระดูกจริงนะคะกระดูกจริงไม่ใช่กระดูกเทียมเนาะ
ผมถึงว่ามันเป็นของคนไงผมไม่รู้
อันนี้สุก เออแต่ว่าของแม่หมวยโอ้ช่างซื้อมาหามาให้ ให้น้องกินเนาะนี่แม่หมวยนี่เนาะ พี่หมวยพี่หมวย น้องหมวยคนสวย เปรี้ยวเปรี้ยวเอ้ยมามามาบักลาสนมาดิ
อันนี้ย่างมาแล้วไม่ใช่เหรอ
สนใจบ้างไหมขนมเปรี้ยวเนี่ยมาดูนี่ของกินอะไรเนี่ยใหญ่โตบักเอฟบักเอฟเนี่ยอันนี้เขาย่างสุกมาแล้วอ๋อ
ย่างมาแล้วอันนี้ย่างมาแล้ว เปรี้ยวมา เปรี้ยวง่วงนอนแน่เลย ก้องก้อย
ใช่ไหม
เนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยว ลุกลุกลุกมาดูนี่
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวมาแม่ มาแม่
มาดูเร็ว
มาเลยนะอีแม่จะไปไทยก็ลุงเร็วๆของจริงไหมกินได้ไหม
เร็ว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 เปรี้ยว ก็เขาย่างสุกแล้ว
ของจริง
อืมอ่านมเปรี้ยวลองเลยลูก
โอ้โห เปรี้ยวแลบลิ้นเลยเปรี้ยวอ่ะ
ลอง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 ดู
เอามาดูวินาทีหน้าตาน้ำเปรี้ยวเรียบลิ้นโอ้โหเรียบลิ้นแล้ว
ดูดูดูแลบลิ้นแล้วแลบลิ้นอ่านั่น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 
โอ้โห
อ่าวางดูดิวางดูดิ
น้ำเปรี้ยวแม่ยกให้ครับแม่หมวยครับ อ่ะพี่หมวยครับพี่หมวยไม่ใช่แม่หมวยพี่หมวยครับน้ำเปรี้ยวได้แล้วครับเอาดุนออก เปรี้ยวก็งงครับนึกว่าของจริงหรือของปลอมครับ
เปรี้ยวตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยได้เห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้ของกินอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
เอา จริงหรือเปล่าน้ำเปรี้ยวดิฮะ
งงนะนมเปรี้ยวงงนะฮะ
เปรี้ยวงง เปรี้ยวอ่ะบักลามากกระดูกก็แมนติอ่ะ เอาเปรี้ยวดุนออกใหญ่เกินไป
มันใหญ่ไง เออใหญ่เกินไปก็งงนะครับ
นิดน้อยนิดน้อยก็งงไหมนิดน้อยแม่วางไว้นี่นะดูสองตัวนี้จะทำยังไง
วางเลยวางเลยวางเลย
เอา ต้องให้แม่ทุบ
อ่าตอนนี้สองหมากำลังงงนะครับไอตัวที่อยู่ในห่อเนี่ย
ตัดให้ไหมเนาะ อ้าว
นั่น
คือ
อ้าว
นั่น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 ห่วงแล้วห่วงแล้ว
เอาหวงแล้วหวงแล้ว
ห่วงแล้วห่วงแล้วเออ
น้ำลายไหลโอ้โหน้ำลายไหล
เดี๋ยว
จะเสียงดังทำไม
น้ำลายก็ไหลด้วยจะได้ตัดให้นินน้อยละ เดี๋ยวแม่ตัดให้เดี๋ยวแม่ตัดให้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอามีดมาตัดให้เอาจับไว้เดี๋ยวแม่ไปเอามีดมาตัดให้
มันหวงของนะมันหวงของกินแล้วตอนนี้นะครับมันหวงของกินแล้วนะฮะ
มันห่วงของกิน
น้ำลายก็ไหลด้วย
แล้วให้นินต่างหากอ่า
กินไปกินไปกินไป โอ้ย บักหมาห่วงก้างเอ้ย
เดี๋ยวแม่ตัด
อืม
ตอนแรกไม่สนใจพอเขาเดินมาใกล้เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวแม่ตัดให้เดี๋ยวแม่ตัดให้มานี่แม่ตัดให้ เปรี้ยวแม่ตัดให้ โอ้โอ้ห่วงแม่อีก
ไม่ยอมอีก หวงอีกอ้าว
ห่วงแม่ด้วย
มันห่วงมันแล้วมากัดเจ้าเด้อ
หวงอีกอ้าว
มานะจะไปหาจับ
อันนี้นิ่นนิ่นนิ่นอันนี้ลูกอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้
เอาเศษน้อยๆให้นินไปเอาเศษน้อยๆให้นินไป
ให้นินไป ย่อยเรียกน้ำย่อยนินก่อ้น
โอ ยนมเปรี้ยวเอ๋ย
ห่วงแม่ด้วย
เดี๋ยวมันจะงับมือเจ้าอ่ะ
โอ้โห รู้เลยนะห่วงแม่เลยเนาะ โอ้โหเปรี้ยวจองครับเปรี้ยวจองดูมือดูมือดูมือจับไว้
โอ้โห ไม่ค่อยเลยแล้วตอนแรกทำไมไม่สนใจฮะ
ตอนแรกเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนอน
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง
ลุงก็มาป่ะนี่
ไม่มีใครเขาแย่งหรอกกินไป
โอ้โหทำไงถึงจะมีความสุขคนนี้ลุงก็มาหนุนลุงอยู่นู่น
กินไปกินไป
โอ้โหห่วงลุงอีก
เอ้ย งึด
ห่วง
บักหมาเอ้ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหนูนาพาไปดูและ
ไปถ่ายรูปก่อนปะ เปรี้ยวกกอกด้วยค่ะน้องหมาหนุ่มเปรี้ยวนะคะสวัสดีค่ะ